อ่ามาพบกับผมนะครับสร้างไฟมือนี้ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ นะครับรถมีอาการเดินหอบเดินกระพือเดี๋ยวเรามาเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ เบื้องต้นจะใส่คอมเช็คโปรแกรมศูนย์นะครับเป็นโปรแกรมมาตรฐาน อ่าเดี๋ยวลองสตาร์ทก่อนอันดับแรกเขาจะมาเบิ่งค่าหัวฉีดนะครับค่าการทำงานของหัวฉีด ก็คือนี่นะครับการชดเชยเชื้อเพลิงกระบอกสูบหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่เรียงกัน อ่านี่นะครับนี่นี่คือค่า Data มันนะครับหัวหนึ่งศูนย์ลบศูนย์จุดห้าหัวสองหนึ่งลบหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสองนะครับหัวสามก็ลบหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ดหัวสี่มันบวกครับมันบวกหลายก็คือมันมันผิดปกติปกติมันจะอยู่ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก อันนี้คือปกตินะครับอยู่ในเลนที่ศูนย์อันนี้คือบวกขึ้นมาสามเลยนะครับนี่สามกว่าๆเลยนี่คือหัวฉีดอาจจะมีปัญหานะครับในสูบที่สี่หัวฉีดอาจจะมีปัญหาอ่านะครับก็คือถ้ามีโปรแกรมศูนย์แบบนี้ก็จะเช็คได้ง่ายนะครับเช็คหาสาเหตุได้ง่าย รถก็เดินหอบนะครับตอนมาอ่าก็ออกไปล่องไปขับเบิ้งแล้วก็มีควันควันขาวไหลเสียงกระพือนะครับอ่าเดี๋ยวจะแจ้งลูกค้าเช็คพวกหัวฉีดนะครับอ่านี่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 สูบที่สี่โอเคครับผมเดี๋ยวจะถอดหัวฉีดออกมาเช็คก่อนนะครับเบื้องต้น อ่านี่ครับหลังจากที่ถอดหัวฉีดออกมาแล้วก็จะมาโยกเช็คการเก็บแรงดันนะครับนี่มันบ่เก็บแรงดันนี่มันหัวออกเลยนี่อันนี้คือหัวฉีดเสียนะครับแบบนี้แจ้งลูกค้านะครับ จะซ่อมบ่ซ่อมเดี๋ยวจะแจ้งลูกค้าก่อนโอเคอันนี้นะครับหลังจากที่ถอดออกมาแล้วก็เป็นตัวเก็บแรงดันนะครับเสียก็คือต้องทำการเปลี่ยนนะครับจึงจะซ่อมได้นะครับผมอ่าหลังจากที่ซ่อมไปแล้วนะครับก็จะมาเทสเก็บแรงดันอันนี้คือปกติแล้ว เดี๋ยวลอง ระยะยกการฉีดนะครับ อืม อ่าโอเคครับผม เดี๋ยวทำการขึ้นเครื่อง test test อีกรอบนะครับว่ามัน ผ่านมาตรฐานบ่ทำการ test เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าขึ้น test ปรับน้ำมันใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวจะไปประกอบนะครับของลูกค้าซ่อมไปหนึ่งหัวนะครับ หัวฉีดบ่เก็บแรงดัน อ่ากำลังทำการประกอบนะครับโดยช่างเลิมนะครับก่อนที่จะประกอบเราก็จะทำความสะอาดเบ้าหัวฉีดให้มันสะอาดก่อนนะครับเพื่อที่จะบ่ให้หัวฉีดรั่วนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาเช็คกองโซลาร์น้ำนะครับสาเหตุ ที่ หัวฉีดมักตายนะครับกองโซลาร์ก็เริ่มดำแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเบิ่ง ข้างใน ข้างในจะเป็นเศษพวกเศษเหล็กนะครับเศษตะกอน นี่ละเฮ็ดให้หัวฉีดมันมักเสียนะครับ ก็คือน้ำมันเฮามันสกปรกอันนี้ก็ล้างถังไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำมันเชื้อเพลิงเลยนะครับ หลักๆเลยก็คือเติมน้ำมัน อาจจะมีผสมพวกเศษฝุ่นเศษหยังมานำนะครับก็ควรมันเปลี่ยนกรองนะครับ เปลี่ยนดูๆใส่กรอง อีกหัวหนึ่งนะครับ หัวที่สามคือ ระยะยกยกมาไหนนะครับ ก็คือมันฉีดเลยว่าแต่กดนี่ฉีดเลยนะครับ ระยะยกเพี้ยน <laughs> อ่า ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เศร้ายืนบ่ครับ
จบคำเลยนะครับคันนี้ซ่อมหัวฉีดไปนะครับ แล้วก็มีจูนแก่นะครับ จูนแก่เพิ่มเติมนะครับ โอเคครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ อ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจ งานซ่อมหัวฉีดนะครับ หรือว่ารถมีปัญหา หัวฉีดมีปัญหาสิก็ เข้ามาสอบถามได้นะครับ ทางร้าน นัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีนครินทร์ครับผมขอบคุณครับ